มีความสุขนะครับ โชคดีสุขสีวันเกิด สิ่งประเสริฐไรหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองรถสั่ง ให้คนรักมากมีอาคืน ทำสิ่งใดจงรุ่งเรืองลาบลื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ขอ
ให้คุณธัชวินอวยพร
ครับอวยพรครับขอคำอวยพรครับ
นิดนึงครับอวยพรครับ อ๋อ ไอ้ป๋าครับป้าป๋าโทนี่ครับ
ขอเชิญป่าโทนี่ครับอวยพร
ขอให้คุณประธานจงมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอให้ท่านประธานในโอกาส Happy Birthday นี้นะครับ มั่งมีสีสุขอยู่แล้วก็มั่งมีสีสุขยิ่งยิ่งขึ้น ค้าขายเฮงๆรวยๆ มีความสุขตลอดไปครับ ด้วยความเคารพรักครับ
Happy birthday to you.
ความสุขมากๆครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ Happy birthday. ผมก็คิดงานสำเร็จเรียบร้อยแล้ว